นิยายเสียงเรื่องแด๊ดดี๊ผมเป็นมาเฟียเขียน โดยสมิงคูวอน วายวิซาดนำมาปรับปรุงใหม่ EP 2 งั้นเหรอแต่ตอนนี้ผมง่วงมากค่อยโทรแล้ว กันปล่อยให้รอบ้าง จะได้รู้ว่าเวลาคนอื่น รอตัวเองมันเป็นยังไง แม้ในใจจะกลัวว่าอีกฝ่ายจะโกรธแต่ด้วยทิฐิเลยทำให้มิเคนทำเป็นเมิน ไม่ดีมั้งครับคุณชายผมว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่เอานะครับ อเล็กอดหวั่นใจแทนเด็กหนุ่มที่ตัวเองดูแลหลายปีไม่ได้ เพราะเขารู้ดีว่าเจ้านายตัวเองเป็นคนแบบไหน ช่างเถอะผมไปนอนก่อนละถ้าแดโซมาก็บอกผมนอนอยู่ อเล็กได้แต่ถอนหายใจกับร่างบางเล็ก ที่เดินออกไปมิเคลเป็นลูกชายของเพื่อนสนิทเจ้านายที่ตายไป เจ้านายรับเลี้ยงไว้เพราะไม่อยากให้ใครหุบธุรกิจเพื่อนรักเพื่อรักษาสมบัติเพื่อนไว้ให้ลูกชายเพียงคนเดียว เจ้านายยอมโดนว่าว่าเอาเด็กไปเพื่อเอาสมบัติคนอื่น จนวันหนึ่ง เจ้านายก็สั่งเขาที่เป็นมือขวาคนสนิทให้หาที่เรียนและที่พักเพื่อให้มิเคนมาอยู่ที่นี้ ตอนแรกเขาก็ตกใจนะว่าเจ้านายเขาที่แทบไม่ให้ลูกชายเพื่อนห่างหูห่างตาถึงได้ส่งมาไกลขนาดนี้หรือ เจ้านายเบื่อดูแลเด็กคนนี้แล้ว แต่พออีกฝ่ายก็บอกให้เขาตามมาดูแลด้วยเขาก็คิดว่าไม่มีทางเป็นแบบนั้น ตลอด4 ปีเจ้านายถึงจะโทรมาน้อยแต่ตอนที่โทรมาก็มีแต่เรื่องของมิเคลทั้งนั้น ถึงตัวเจ้านายเขาจะไม่เคยบินมาที่นี่แต่ก็จัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้มิเคนอย่างดี ส่วนมิเคลยิ่งโตยิ่งเป็นหนุ่มหล่อจะบอกหล่อเลยก็ไม่ได้ด้วยเขาโครงใบหน้าที่ได้คนเป็นแม่มาเต็มๆกับดวงตาสีสวยของพ่อมันทำให้อีกฝ่ายดูน่ารักและอ่อนหวาน ไม่รู้ตัวเหมือนว่า ในโรงเรียนจะมีคนจีบมิเคนอยู่ไม่น้อยแต่เขาเลือกที่จะไม่เล่าเรื่องนี้ให้เจ้านายฟังเพราะไม่งั้นมีหวังได้ย้ายไปที่อื่นอีกแน่ 13:30 น.มิเคลที่กำลังหลับไหลอยู่บนที่นอนนุ่มของตัวเองอย่างสบายจู่ๆก็รู้สึกว่ามีใครบางคนนั่งลงข้างเขาหรือจะลุงอเล็กมาปลุกเขาไปกินข้าว ลุงอเล็กจะมาปลุกผมไปกินข้าวใช่ไหมผมยังไม่หิวเลยครับยังแห้งอยู่เลยขอชาหรือน้ำขิงร้อนสักแก้วแทนได้ไหมครับมิเคลพูดทั้งที่ตายังปิดอยู่ดูท่าทางเมื่อคืนจะสนุกมากสินะสภาพถึงดูไม่ได้ขนาดนี้ เสียงทุ้มคุ้นหูที่มิเคนมักได้ยินผ่านโทรศัพท์มาตลอด6 ปีนั่นทำให้มิเคนที่กำลังนอนอยู่ลืมตาขึ้นมองก่อนจะลุกขึ้นนั่งเพื่อเช็คดูอีกทีว่าตัวเองไม่ได้ฝันไปใช่หรือเปล่า มิเคลจ้องคนตัวโตที่นั่งอยู่ขอบเตียงไม่ห่างจากเขาใบหน้าที่แม้จะมีความหงุดหงิด เต็มเปี่ยมแต่ก็ไม่ได้ทำให้ความหล่อและมีเสน่ห์ลดน้อยลงเลยใครจะไปคิดล่ะว่าผู้ชายตรงหน้าเขาตอนนี้จะมีอายุถึงเลข4และจะย่างเข้าเลข5แล้ว ถ้าไม่รู้มาก่อนเขาคงคิดว่าแค่30 กว่าแดดมิเคลร้องออกมาด้วยความตกใจก่อนจะถอยหลังไปชิดกับหัวเตียงเหมือนคนหนีความผิด ไงมิเคลวราดเมื่อคืนสนุกมากไหม การที่พ่อบุญธรรมเรียกชื่อเต็มเขาแบบนี้บ่งบอกได้เลยว่าหงุดหงิด เรื่องอะไรมาแน่และก็ไม่ต้องหาคำตอบเลยว่ามันคือเรื่องอะไร เพราะมันก็อยู่ในคำถามที่กำลังถามเขาอยู่แล้วแต่แล้วไงล่ะหงุดหงิด เป็นคนเดียวหรือไง สนุกครับมากด้วยถ้าไม่สนุกคงไม่เที่ยวยันเช้าแบบนี้แม้จะรู้สึกหวาดกลัวแต่ก็อดไม่ได้ที่จะพูดแขวะพ่อบุญธรรมแบบนี้คุณชายอย่าพูดแบบนั้นสิครับมิเคลเพิ่งสังเกตว่าอเล็กยืนอยู่ในนี้ด้วยคงจะเป็นคนไขประตูให้เจ้านายของตัวเองเข้ามาสินะลุงอเล็กคอยดูเถอะหักหลังผมแบบนี้จะเอาคืนให้เข็ดเลยอเล็กริชเรียกอเล็กเสียงต่ำ ทำให้อเล็กที่เป็นคนถูกเรียกถึงกับขนลุกขึ้นมาเลย ครับเจ้านายออกไปซักแต่ว่า น้ำเสียงจริงจังของเจ้านายทำให้อเล็กอดห่วงคนตัวเล็กที่นั่งอยู่บนเตียงไม่ได้ฉันสั่งริชตะคอกเสียงดังด้วยความหงุดหงิดทำให้คนเป็นลูกน้องรู้ว่าควรทำตามคำสั่งไม่อย่างนั้น อาจจะซวยกันหมด แต่ก่อนออกไปอเล็กก็ไม่ลืมที่จะส่งสายตาบอกมิเคนว่าอย่ากวนโมโหเจ้านาย และเหมือนมิเคลตะเข้าใจในสิ่งที่เขาสื่อเลยพยักหน้ารัวๆไหนเล่ามาสิเมื่อคืนสนุกแค่ไหน ฤทธิ์พูดพลางถอดเสื้อสูทและเนคไทราคาแพงออกจากคอตัวก่อนจะโยนมันทิ้งไปที่ปลายเตียง โดยไม่ใยดีแล้ว ใช้มือข้างหนึ่งปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตอย่างชำนาญออกสามเผยให้เห็นแผลนอกกว้างสนุกมากครับมิเคลตอบตามความจริง ถ้าจำไม่ผิดฉันยังไม่อนุญาตให้นายไปไหนมาไหนตามใจชอบตัวเองเลยนะ ฤทธิ์ตอนนี้กำลังพยายามเก็บความโกรธของตัวเองให้ได้มากที่สุดแต่อีกฝ่ายก็ยอกย้อนเขาเหลือเกินจนอยากจะจับมาลงโทษให้เข็ด ผมโตแล้วบรรลุนิติภาวะพอที่จะตัดสินใจอะไรได้แล้วทำไมต้องบอกแดดทุกอย่าง ฤทธิ์มองคนที่กำลังต่อปากต่อคำกับเขาแล้ว ถอนหายใจแรงๆในที่สุดฟางสุดท้ายภายในใจเขาก็ได้ขาดลงทันทีฤทธิ์จับแขนเล็กไว้ก่อนจะกระชากอย่างแรงทำให้มิเคลทลาเข้าไปใกล้ โตขึ้นแล้วปากดีจังเลยนะมิเคล ฤทธิ์กัดฟันข่มความโกรธที่จะไม่บีบแขนเล็กนี้หักคามือแต่มันก็อดไม่ได้ที่จะสั่งสอนคนที่ดื้อรั้น โอ๊ยแดดผมเจ็บนะปล่อยมิเคลเจ็บจนน้ำตาแทบไหลออกมาไม่เจอกันตั้งหลายปีไม่คิดเลยว่าพ่อบุญธรรมนอกจะไม่ได้ดีใจที่เจอเขาแล้ว ยังจะมาโมโหใส่เขาขนาดนี้เจ็บงั้นหรือเมื่อกี้ยังปากดีอยู่เลยนี้ จำไว้นะมิเคนถึงฉันทำดีกับนายก็ใช่ว่านายจะมีสิทธิ์ทำอะไรตามใจตัวเองนะต่อไปนี้ไม่ว่าเองอะไรนายต้องฟังคำสั่งฉันอย่างเดียวเข้าใจไหม ทำดีงั้นหรือถ้าเรื่องเลี้ยงดูอย่างดีนะใช่แต่เรื่องอื่นไม่ ปล่อยนะผมเจ็บ มิเคลพยายามแกะมือใหญ่ออกจากแขนตัวเองแต่มันก็ไม่ได้ผล มิเคลฉันถามว่าเข้าใจไหม ตอบฤทธิ์ขึ้นตะคอกเสียงแม้มิเคลจะรู้ว่าพ่อบุญธรรมเป็นคนอารมณ์ร้อนหงุดหงิดแต่เขาก็ไม่เคยเห็นฤทธิ์น่ากลัวแบบนี้เลยทำให้เขาตกใจมากอึ้งไปสักพักก่อนจะปล่อยร้องไห้ออกมาเสียงดังคือ Dad ปล่อยมิเคลนะมิเคลเจ็บอึกคืออีกอย่าง Dad นั้นและที่ผิดไม่เคยรักษาสัญญาฮือมิเคลก็แค่ขอร้องให้ Dad มาหาเมื่อวาน Dad ก็ไม่มาหือแล้ว Dad จะมาสนใจมิเคนทำไม Dad นั้นและผิดฮืออึก มิเคลร้องไห้จนตัวสั่นกำปั้นเล็กก็ทุบไปมือใหญ่ที่จับแขนเขาอยู่ฤทธิ์ ที่เริ่มรู้ตัวว่าเขาจะทำเกินไปเลยคลายแรงบีบมือเป็นจับแขนเล็กเฉยๆมิเคลเมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายเริ่มอ่อนลงก็ถลาเข้าไปซบหน้าลงบนอกกว้างที่เขาคิดถึงมาตลอด6 ปีและใช้กำปั้นเล็กๆนั้นทุบลงบ่านอกอีกฝ่ายได้ใจร้ายให้คึกทำไมเมื่อวานแดดไม่มา มิเคนสะอื้นหลังจากตั้งเริ่มสติได้เขาเลยพยายามที่จะไม่ร้องไห้ออกมา นายเลยประชดฉัน ด้วยการขัดคำสั่ง ฤทธิ์ถามเสียงอ่อนลงแดดไม่เคยสั่งไม่ให้มิเคนไปเที่ยวอึก แต่ฉันก็ไม่เคยบอกว่าให้นายไปเที่ยวได้และก็เคยบอกแล้วว่าจะไปไหนมาไหนให้บอกก่อนแล้ว ก็ทำไมไม่พาอาเล็กไปด้วยถ้าเกิดมีอันตรายมาใครจะช่วยทันและอีกเรื่องฉันสั่งให้อเล็กบอกว่าถ้ากลับมาถึงให้โทรหาทำไมไม่โทรเห็นไหมฉัน ต้องทิ้งงานทั้งหมดเพื่อบินมาดูว่านายเป็นอันตรายอะไรไหมคำบอกของพ่อบุญธรรมทำให้มิเคนรู้สึกผิดขึ้นมาทันทีมิเคลเงยหน้าสบตากับดวงตาสีดำสนิทก่อนจะซบลงบ่านอกอีกครั้งมิเคลขอโทษครับมิเคลแค่โกรธฉันไหมที่ควรโกรธแต่แดดก็ผิดนะที่ไม่มาวันสำคัญมิเคน แต่มิเคนก็ไม่วายแสดงความดื้อรั้นออกมา เมื่อวานโรงงานที่พ่อแท้ๆนายสร้างขึ้นเกิดระเบิดอย่างไม่มีสาเหตุฉันเลยต้องออกไปดูทั้งเรื่องคนเจ็บ และความเสียหายกว่าจะประเมินสถานการณ์เสร็จก็เช้าแล้วพอเสร็จฉันก็บินมาที่นี่เลยยังไม่ได้นอนเลยด้วยซ้ำคำพูดพ่อบุญธรรมทำเอาหัวใจดวงเล็กๆหล่นวูบนี่เราเอาแต่ใจจนไม่ยอมฟังเหตุผลของแดดถูกแล้ว ล่ะที่จะถูกแดดโกรธแดดมิเคนขอโทษมิเคลซุกเข้าอกกว้างแนบชิดกว่าเดิม ขอโทษเรื่องที่เอาแต่ใจและก็ไม่เชื่อฟังแดดแค่นั้น ที่จริงเรื่องพวกนี้ฤทธิ์ไม่ได้โกรธคนตัวเล็กเท่าไหร่หรอก ที่โกรธเพราะโทรมาแล้วรู้ว่ามิเคลแอบหนีเที่ยวคนเดียว โดยไม่พาคนดูแลไปด้วยต่างหากเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาจะทำยังไงเขาที่กำลังจัดการเรื่องโรงงาน ยังไม่เสร็จก็ได้แต่สั่งลูกประสานงานต่อพอเสร็จเรื่องเขาเลยใช้เครื่องบินส่วนตัวบินมาหาพอมาถึงถามลูกน้องคนสนิทว่ามิเคนกลับมาหรือยังก็ได้คำตอบว่ากลับมาแล้ว แต่บอกว่าตื่นก่อนถึงจะโทรหาเขาแล้วจะไม่ให้เขาไม่โกรธได้ยังไงพอได้ยินคำว่าแค่นั้น ก็ไม่รู้อะไรดลใจให้มิเคนลุกขึ้นไปนั่งบนตักแกร่งของฤทธิ์แล้ว ใช้สองมือโอบรอบคอแกร่งไว้แล้วซบลงบ่าแกร่งอีกที ฤทธิ์เลิกคิ้วขึ้นสูงอย่างสงสัยว่าคนตัวเล็กคิดจะทำอะไรอีก หลายปีมานี้เขาได้คุยกับมิเคลผ่านโทรศัพท์และได้ฟังเรื่องมิเคลผ่านคนอื่นเท่านั้นเขาเลยไม่รู้ว่าที่จริงแล้ว ตอนนี้นิสัยมิเคลเป็นยังไงกันแน่จะทำอะไรฤทธิ์ถาม ทำให้แดดหายโกรธจู่ๆมิเคลก็นึกบางอย่างขึ้นได้เลยพูดอย่างมีเลสไน หือมิเคลเงยหน้าขึ้นจากบ่ากว้างก่อนจะใช้แขนที่คล้องคอริชอยู่โน้มฤทธิ์ลงมาใกล้ตัวแล้วบดริมฝีปากตัวเองลงบนริมฝีปากของฤทธิ์ตอนแรกฤทธิ์ก็ตกใจในการกระทำของมิเคนแต่พอตั้งสติเขาเลยแกล้งปิดปากสนิท นั้นทำให้ความอยากเอาชนะของมิเคลมีมากขึ้นฤทธิ์มองคนที่พยายามจะเปิดปากเขาอย่างพอใจลิ้นเล็กนุ่มกว่าไปริมฝีปากเขานั่นทำให้เขาอดใจไม่ไหวที่จะลิ้มลองเลยเปิดปากตัวเองออกก่อนที่ลิ้นอีกฝ่ายจะแทรกเข้ามา เขาดูดดื่มและหยอกเย้ากับลิ้นเล็กนุ่มของมิเคลที่พยายามสู้กับเขาเพื่อให้ตัวเองเป็นฝ่ายชนะเสียใจนะเด็กน้อยสำหรับนายยังอีกห่างไกลที่จะชนะฉันมิเคลไม่ใช่ไม่เคยจูบหรอกนะอยู่ที่นี่เขาก็มีแฟนเคยทำเรื่องพวกนี้มาแล้ว แต่ก็ไม่มีใครจูบแล้วทำให้เขาระทวยได้ขนาดนี้มาก่อน ฤทธิ์ถอนจูบจากเขาก่อนจะซุกหน้าลงบนซอกคอแล้วสูดดมกลิ่นกายเขาอย่างตะกละตะกลามจนเขาต้องขยุ่มผมหนาเพื่อระบายความเสียวซ่านที่กำลังเกิดเขายอมรับเลยนะว่ามิเคลสวยกว่าผู้หญิงหลายๆคนด้วยซ้ำและจะให้บอกคือมิเคลตรงสเปคเขามากแต่การที่อีกฝ่ายตรงสเปคนั่นแหละคือปัญหาเขาที่คุมตัวเองไม่ได้ก็ไล่ริมฝีปากลงบนแผลนอกขาวเนียนให้ตายเด็กคนนี้ทำให้เขาควบคุมตัวเองไม่ได้อีกแล้ว ใน YouTube จะตัดฉากเล่าร้อนออกทั้งหมด ท่านผู้ฟังสามารถตามไปอ่านฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์เด็กดีเด็กดี .com อ่าน free จนจบตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง ก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกเสียงเคาะประตูดังขึ้นทำให้ฤทธิ์เงยหน้าจากยอดอกอย่างหงุดหงิด อะไร ฤทธิ์ตะโกนออกไป เจ้านายครับจัดโต๊ะอาหารเรียบร้อยแล้วครับอเล็กที่ยืนอยู่อีกฟากของประตูพูดตอบกลับ ได้เดี๋ยวฉันออกไปพูดจบฤทธิ์มองคนตัวเล็กที่หน้าแดงก่ำอยู่บนตักเขาไม่รู้ว่าควรโกรธหรือขอบใจลูกน้องคนสนิทดีเพราะถ้าอเล็กมาช้ากว่านี้แค่เสี้ยววินาทีเขาคงขย้ำคนตรงหน้าด้วยมือตัวเองและแน่ๆริชพยายามตั้งสติจากความขาวเนียนของผิวที่เขาเพิ่งชิมไปเมื่อกี้ก่อนจะตัดสินใจอุ้มคนตัวเล็ก ลงจากตักตัวเองก่อนวางลงที่เตียงและลุกขึ้นยืน ไปอาบน้ำเถอะเดี๋ยวฉันไปรอข้างล่างครับแดดพอมิเคลพูดจบฤทธิ์ก็เดินออกจากห้องทันที ส่วนมิเคลก็รีบวิ่งเข้าห้องน้ำทันทีเขายืนมองตัวเองที่หน้ากระจกบานใหญ่ ตอนนี้ชุดนอนเขาหลุดลุ่ยไปหมดเขาไม่เด็กขนาดที่ไม่รู้หรอกนะว่าถ้าอเล็กไม่มาเคาะประตูมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นระหว่างเขากับพ่อบุญธรรม ไอ้บ้ามิเคลเมื่อกี้มึงยั่วแดดเรอเชียแบบนี้จะกล้ามองหน้าแดดได้ยังไง มิเคลโดครวญกับตัวเอง แต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะใช้มือลูบไล้ผิวขาวเนียนของตัวเองด้วยนิ้วเรียวยาวสวยก่อนจะนึกถึงใบหน้าหล่อเหลาของฤทธิ์ ส่วนฤทธิ์ที่ออกมานั่งรอมิเคลหน้านิ้วคิ้วขมวดทำเอาบอดี้การ์ดต่างคิดว่าเจ้านายกับคุณชายพวกเขาคงยังคุยกันไม่รู้เรื่อง แต่จริงๆแล้วเปล่าเลยตอนนี้ฤทธิ์ กำลังสงบอารมณ์ตัวเองอยู่ต่างหากเด็กคนนั้น อันตรายกับเขาจริงๆและนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เขาส่งมิเคนมาเรียนที่นี่เพื่อความปลอดภัยของมิเคนเองเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลังจากที่มิเคลจูบขอโทษเขาแบบเด็กในวันนั้นมันทำให้เขารู้สึกตื่นตัวขึ้นมา เขาก็เรียกผู้หญิงมาบำเรอและคิดว่าอาจแค่ตัวเองทำงานหนักไม่ค่อยได้ปลดปล่อยถึงได้รู้สึกอะไรกับแค่จูบเด็กๆแบบนั้น แต่หลังจากที่เขาได้ปลดปล่อยกับคนอื่นแล้วคิดว่าความต้องการคงหายไปเองแต่เปล่าเลยไม่ว่าเขาจะมีเซ็กมากเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม เพราะเพียงแค่เขานึกถึงใบหน้าสวยราวกับผู้หญิงของลูกบุญธรรม ก็ทำให้เขาต้องการขึ้นมาอีก และเป็นแบบนั้นอยู่หลายอาทิตย์เวลาเขาเจอคนตัวเล็กก็รู้เหมือนราชสีห์เจอเหยื่ออยากขย่ำแต่เขาก็ต้องอดทนไว้จนตัดสินใจให้มิเคนมาเรียนที่นี่เพื่อห่างจากตัวอันตรายแบบเขาที่จริงเขาจะจับมิเคนคกย้ำเหมือนคนอื่นเลยก็ได้แต่พอเห็นดวงตาสีน้ำตาลอ่อนสวยนั่นมันก็ทำให้เขานึกถึงหน้าเพื่อนรักเลยได้แต่หักห้ามใจ เจ้านายครับคุณชายมาแล้ว อดัมพูดขึ้นเมื่อเห็นคนที่เจ้านายรอเดินมาเลยทำให้ริทตื่นจากภวังค์ความคิด ริทตอบรับก่อนจะลุกขึ้นยืนจากโซฟาและก้าวขายาวๆไปที่ห้องอาหาร เขาเจอมิเคลที่นั่งคอยเขาอยู่ก่อนแล้วแต่อีกฝ่ายก็ไม่กล้าที่จะเงยหน้าขึ้นมาสบตากับเขาจนเขาเข้าไปนั่งลงบนเก้าอี้ที่ถูกจัดเตรียมไว้ให้ความเงียบของเจ้านายทั้งสองคนทำให้อเล็กกับอดัมมองหน้ากันอย่างไม่เข้าใจมิเคล ริทพูดทำลายบรรยากาศความเงียบครับมิเคลตอบรับแต่ก็ไม่ยอมมองริทอยู่ดี พรุ่งนี้กลับอเมริกากับฉัน เอ๊ะ แดดครับผมอยากเรียนต่อที่นี่สรรพนามที่มิเคนเรียกแทนตอนนี้มันทำให้ริทหงุดหงิดไม่น้อยฉันไม่อนุญาตแต่ ปังเสียงตบโต๊ะดังขึ้นทำเอาทุกคนสะดุ้งไปตามๆกัน คำสั่งของฉันคือคำขาดมิเคล พูดจบฤทธิ์ก็เดินออกจากโต๊ะทันทีและตรงไปยังห้องพักที่ลูกน้องเตรียมไว้ให้มิเคลก็ได้แต่มองตามฤทธิ์อย่างไม่เข้าใจเขาไม่เข้าใจพ่อบุญธรรมเลยจริงๆไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ คุณชายอย่าดื้อเลยนะครับทำตามที่เจ้านายสั่งเถิดอดัมพูดแต่เล็กที่ฟังอยู่ไม่คิดแบบนั้นมิเคลที่เขาคอยดูแลมาตลอด4 ปีไม่ใช่คนดื้อแต่ เพราะเจ้านายเขาไม่มีเหตุผลที่ดีหรือพยายามคุยกับมิเคลดีๆมีหรือว่ามิเคลจะไม่ฟัง แต่เจ้านายเขาก็ไม่เคยที่จะใช้เหตุผลใช้อารมณ์ซะส่วนใหญ่ อาจคงเพราะเจ้านายพวกเขาไม่เคยต้องอยู่ใต้อานัตของใครเพราะตั้งแต่เกิดมาริชาร์ดแกลแลนด์ไม่รู้จักการอ้อนรู้จักแต่การออกคำสั่งและคำสั่งนั้นคือคำขาดมาตลอด มิเคลได้แต่นั่งทำหน้าเศร้ามองตามแผ่นหลังกว้างของคนที่เดินออกไปเขาไม่ได้อยากจะทำให้ฤทธิ์โกรธเขาอีกแต่ที่เขาอยากเรียนที่นี่ต่อก็เพราะว่าเขาไม่อยากเริ่มต้นที่จะหาเพื่อนใหม่และสังคมใหม่ๆ ตอนนี้เขาเริ่มชินกับการใช้ชีวิตที่นี่แล้ว แต่ก็ใช่ว่าเขาจะไม่อยากกลับกับฤทธิ์หรอกนะ เขาน่าอยากอยู่กับอีกฝ่ายแท้กระทั่งในฝันก๊อกๆใคร ผมเองครับแดด เข้ามา มิเคลเป็นประตูเข้าไปทันทีที่ได้รับอนุญาต มีอะไร ฤทธิ์ถามเมื่อมิเคลเดินมายืนใกล้เตียงที่เขากำลังนอนก็ถามขึ้น แดดครับผมขอเรียนต่อที่นี่ได้หรือเปล่าครับ คนตัวเล็กตัดสินใจพูดออกแกมาแม้จะกลัวมากก็ตาม ฉันคิดว่าฉันพูดชัดแล้วนะ แต่ว่าแดดครับผมไม่อยากหาเพื่อนใหม่ ที่นี่และผมก็มีสังคมมีเพื่อนที่สนิทกันแล้ว นั่งลง ฤทธิ์บอกพร้อมกับตบมือลงบนเตียงนุ่มข้างๆเขามิเคลนั่งลงอย่างว่าง่าย มิเคลฉันถามนายอย่างหนึ่ง นายอยากมีสังคมที่นี่หรือกลับกับฉัน ถ้านายเลือกที่นี่ฉันจะทำตามที่นายขอ จริงหรือครับ มิเคลพูดอย่างตื่นเต้น จริง และหลังจากนี้ไปฉันจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับนายอีกธุรกิจของพ่อนายฉันจะโอนคืนนายให้หมด นายจะขายหรืออะไรก็เชิญแล้ว นายก็ใช้ชีวิตที่นี่อย่างมีความสุขกับสังคมที่นายเลือก โดยที่จะไม่มีฉันคอยยุ่งกับนายอีกต่อไป คำพูดของฤทธิ์ทำให้ใจของมิเคลหล่นวูบมันหมายความว่าแดด จะไม่สนใจไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเขาแล้วอีกเหรอแดด จะทิ้งเขาหรือเพียงแค่คิดน้ำตาเขาก็ไหลลงมาอาบแก้มใสแล้ว ฮึกฮึกฮือไม่เอา มิเคลจะอยู่กับแดดแดดอย่าทิ้งมิเคลนะฮือฮือ มิเคลจับแขนฤทธิ์ไว้แน่นกลัวเขาจะทิ้งตัวเองไปฤทธิ์ตัดสินใจดึงมิเคลมาไว้ในอ้อมกอด งั้นนายบอกฉันสิว่าจะอยู่ที่นี่หรือกลับด้วยกัน กลับ มิเคลจะกลับกับแดดฮือ ถ้ากลับก็ไม่ต้องร้องฉันไม่ทิ้งนายหรอกฤทธิ์จับคางหม่นให้เงยหน้าขึ้นมองตาเขาในตานั้นบอกว่าจะไม่ทิ้งมิเคนในสิ่งที่มิเคนเลือกก่อนจะปาดน้ำตาที่ไหลอาบแก้มใสออก ฮึกฮึกจริงนะแดดห้ามทิ้งมิเคนนะ เพราะงั้นนายกลับห้องไปนอนได้แล้วฉันจะให้เวลานายอยู่ที่นี่อีก2 วันเพื่อล่ำลาเพื่อนที่นายบอกว่าสนิทดีไหมดีครับแดดห้ามเปลี่ยนใจ มิเคลจะรีบไปนอนฝันดีนะครับแดดจุ๊บมิเคลแตะริมฝีปากลงบนแก้มริทก่อนจะวิ่งแก่ไปอย่างร่าเริงโดยลืมความเศร้าเมื่อกี้และทิ้งให้คนตัวโตที่นั่งอยู่บนเตียงลูบแก้มตัวเองไปมาเบาๆแดดจะไปด้วยจริงๆเหรอครับที่จริงมิเคนไปกับลุงอเล็กก็ได้นะครับไม่ต้องลำบากแดดเลยมิเคลถามเสียงเบาวันนี้ริทอนุญาตให้เขาออกไปหาเพื่อนเพื่อบอกลากันได้และอนุญาตให้เขาไปค้างได้เขาก็อุตส่าห์ดีใจรีบอาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะให้อเล็กไปส่งแต่ที่ไหนได้คนที่จะไปกับเขาคือพ่อบุญธรรมแทน แล้วแบบนี้ใครมันจะกล้าไปเที่ยวล่ะมีอะไรหรือเปล่า ทำไมไม่อยากให้ฉันไปด้วยมัก ไม่มีเลยครับมิเคลแค่กลัวว่าแดดจะเหนื่อยจากการเดินทางเมื่อวานเลยอยากให้แดดพักผ่อน มิเคลรีบอ้างเหตุผลร้อยพันเพื่อให้ริทหยุดความคิดที่จะไปกับเขาด้วยอเล็กเอากุญแจรถมาฉันจะไปกับมิเคลสองคน มิเคลพอได้ยินคำพูดริทถึงกับต้องถอนหายใจดูเหมือนว่าจะหนักกว่าที่คิดถ้าไปกันสองคนมีหวังถูกจับตาตลอดเวลาแน่เจ้านายครับผมว่าผมไปด้วยดีกว่านะครับมันจะปลอดภัยกว่า ดูเหมือนว่าการที่ฉันให้พวกนายสองคนออกมาอยู่ไกลๆจะทำให้พวกนายกล้าคัดค้านคำสั่งฉันเก่งขึ้นนะ แววตาที่นิ่งสงบของริทตอนนี้ทำให้อเล็กได้แต่ยื่นกุญแจรถให้แดดครับเพื่อนมิเคนไม่เคยเห็นแดด ถ้ารู้ว่าแดดไปด้วยคงตกใจเกรงกันหมดแน่ งั้นก็ไม่ต้องบอกว่าฉันเป็นพ่อบุญธรรมขึ้นรถฉันจัดการเองพูดจบริทก็เปิดประด้านข้างคนขับออกก่อนที่จะจับมิเคนยัดเข้าไปในนั้นและตัวเองก็เดินอ้อมมาฝั่งคนขับไม่นานรถสปอร์ตสีดำคันหรูก็เคลื่อนออกจากตัวบ้านเข้าสู่ถนนแดดคือ ไม่ต้องบอกว่าฉันคือใครบอกว่าฉันเป็นบอดี้การ์ดของนายก็พอ มันไม่ใช่ประเด็นสักหน่อย ประเด็นคือไม่อยากให้แดดไปต่างหากผมจะไปปาร์ตี้กับเพื่อนที่จริงแดดส่งผมเสร็จแล้วก็กลับได้เลยนะครับ ดูเหมือนสิ่งที่มิเคนพูดริทจะไม่สนใจเลยสักนิดเพราะตอนนี้ริทสนใจแค่มองไปที่ถนนเบื้องหน้าไม่หันมามองเขาอีกเลยห้างสรรพสินค้า UUK นัดเพื่อนไว้ที่นี่เหรอริทถามมิเคลที่เดินทำหน้างอลงมาจากรถดูเหมือนว่ามิเคลจะไม่พอใจที่เขามาด้วยมาก และนั่นแหละยิ่งทำให้เขาอยากมา ใช่ครับคือว่าแดด ไปกันเถอะฤทธิ์ไม่ปล่อยให้มิเคนพูดสิ่งที่อยากพูดออกมาเลยสักนิดโอ้ยอุตส่าห์จะปลดปล่อยก่อนกลับสักหน่อยมิเค้กร่ำครวญในใจแต่ก็ยอมเดินตามฤทธิ์ไม่นานมิเคนก็พาฤทธิ์มาที่ร้านอาหารที่นัดกับเพื่อนไว้และดูเหมือนเพื่อนสองจะมารอเขาอยู่ก่อนแล้วขอร้องอย่าให้พวกนั้นพูดมากเลยไงมึงช้านะเนี่ยนัดพวกกูออกมาแท้ๆแอนดริวเมื่อเห็นมิเคนเดินมากับชายร่างสูงใหญ่ก็พูดขึ้นทันทีไงแอนดริวไงแม็กขอโทษนะที่เรามาสาย มิเคลยิ้มแห้งก่อน จะนั่งลงฝั่งตรงข้ามกับทั้งสองคนและพ่อบุญธรรมก็นั่งลงข้างๆเขา ไอ้มิเคนมึงประสาทกลับหรือไงมาลงมาเราอะไรกันว่า แม็กงงกับท่าทีและคำพูดของเพื่อนจนอดแขวะไม่ได้จริง ปกติเราก็เป็นแบบนี้พวกนายสองคนนี่ก็แปลกจริง มิเคลพูดกับเพื่อนนะแต่กลับหันไปยิ้มแห้งให้ฤทธิ์ที่นั่งข้างๆแทนช่างเถอะว่าแต่ลุงคนนี้เป็นใครบอดี้การ์ดคนใหม่ที่พ่อบุญธรรมมึงส่งมาเหรอใช่เป็นบอดี้การ์ดคราวนี้เป็นฤทธิ์ที่ตอบเองไอ้แม็กลุงบ้านแกนะสิแต่ว่า Dad ก็อายุเยอะแล้วนี่เรียกลุงก็ไม่แปลกก็แต่ก็ไม่ได้ปะว่าลุงนี่หล่อนะ จู่ๆแม็กก็หันไปคุยกับฤทธิ์ทำเอามิเคนหยิบเมนูอาหารที่อยู่ใกล้ฟาดลงไปบนเพื่อนอย่างแรงพัว โอ้ยมิเคลมึงตีกูทำไมเนี่ยแตกแล้วมั้งหัวกูดิวดูให้กูหน่อยแม็กรีบก้มหัวตัวเอง ให้แอนดริวดูไม่แตกโอเค แล้วมึงตีกูทำไมแม็กหันไปเล่นงานมิเคนต่อเอาอาหารมาพอดีเลยพวกนายสั่งไว้ใช่ไหมกินกันเลยไหมหิวแล้ว เป็นจังหวะเดียวกับพนักงานนำอาหารมาเสิร์ฟพอดีมิเคลเลยรีบพูดเบี่ยงเบนประเด็น ดีเลยหิวนานแล้ว เนี่ยเรื่องอื่นพวกมึงค่อยเคลียร์กันเอาเองนะกูหิวขอกินก่อนล่ะแอนดริวรีบพูดเห็นดีเห็นงามกับมิเคนทันทีก่อนจะลงมือกินอาหารตรงหน้ามิเคลกินอาหารตรงหน้าอย่างเงียบๆแม้เพื่อนจะบอกว่าอาหารอร่อยแค่ไหนเขาก็แทบไม่รู้รสชาติเลยเพราะคอยพะวงแต่ว่าเพื่อนจะหลุดพูดอะไรที่ไม่ดีของเขาให้พ่อบุญธรรมฟังหรือเปล่า มิเคลคอยรอบมองฤทธิ์อยู่ตลอดเวลาซึ่งฤทธิ์ก็แทบจะไม่ได้แตะอาหารเลยก้มหน้าดูแต่โทรศัพท์ในมือสงสัยจะเรื่องงานอีกนั่นแหละ อะไรนะมึงจะกลับอเมริกา เสียงโวยวายของแม็กทำให้มิเคนรีบเอื้อมมือไปปิดปากเพื่อนแทบไม่ทันเพราะคนในร้านเริ่มมองมาที่พวกเขาแล้วรวมถึงพ่อบุญธรรมที่เหมือนจะเริ่มหงุดหงิด ใช่เราเลยมาบอกพวกนายมิเคลไม่ลืมที่จะคีพลุกเด็กมีมารยาทต่อหน้าฤทธิ์ เป็นเพราะพ่อบุญธรรมจอมโหดไร้สามัญสำนึกชอบผิดสัญญาที่มึงเล่าให้กูฟังใช่ไหมดงแดดอะไรของมึงนั่นบังอุบอือไม่ทัน ไม่ทันแล้วจริงๆเพราะตอนนี้แอนดริวพูดออกมาหมดเลยไอ้ดริวไอ้เพื่อนเลวมิเคลค่อยหันไปมองคนที่นั่งข้างๆดูเหมือนว่าพ่อบุญธรรมจะมองเขาอยู่ก่อนแล้ว Dad ครับมิเคลขอโทษมิเคลกระซิบข้างๆฤทธิ์เสียงเบา Dad อะไรฉันเป็นบอดี้การ์ดนายนะตายแน่ แดดโกรธแล้วแน่ๆเลย หลังจากผ่านมื้ออาหารจบลงมิเคลก็เริ่มหายใจหายคอโล่งขึ้น โอ้ยอิ่มจังอยู่ครบขอบคุณนะครับลุงที่เลี้ยงพวกผม แอนดริวยิ้มกว้างอย่างอารมณ์ดีหลังจากที่บอดี้การ์ดของเพื่อนจ่ายค่าอาหารมื้อนี้ให้ นั่นสิว่าแต่มิเคลบอดี้การ์ดบ้านมึงใช้ black card เลยหรือว่าแบบนี้พ่อบุญธรรมมึงไม่ใช้การ์ดทองคำเลยเหรอแม็กถามด้วยความสงสัย พวกนายเรากลับก่อนนะมิเคลไม่ตอบคำถามแม็กแต่เลือกที่จะพูดเลี่ยงว่าจะกลับเพราะถ้าอยู่ต่อเขากลัวว่าตัวเองจะมีความผิดมากกว่านี้กลับเหี้ยอะไร มึงจะกลับเข้าไปอยู่ในกรงทองแล้ว ก็ต้องกินดื่ม ให้มันเต็มอิ่มสิว่า แม็กเดินมาโอบคอมิเคนแน่นแต่ก็ถูกมือใหญ่ ดึงออกอย่างไม่ใยดี โทรลุงมาใหม่ ก็แบบนี้แหละปกป้องดีแต่ก่อนลุงอเล็กก็เป็นแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้ต่อให้พวกผมกอดจูบมัน ลุงอเล็กก็ยังไม่ว่าเลยอย่างเคร่งเยอะเจ้านายจอมโหดลุงไม่รู้หรอกเดี๋ยวให้มิเคนมันอ้อนผ่านโทรศัพท์หน่อยก็เชื่อแล้วจริงไหมเพื่อนจริงกับผีมึงนะสิแม็กตายกูตายแน่มิเคลเงยหน้าขึ้นมองร่างสูงที่จับเสื้อเขาไว้เพราะไม่อยากให้เขาไปขัดจงขวางสิ่งที่แม็กจะพูดแม็กแอนดริวเราไปไม่ได้แล้ว เดี๋ยวส่งเมลหานัดพูดจบมิเคลก็จับมือใหญ่ที่ดึงเสื้อเขาไว้ออกก่อน จะดึงพาไปที่ลิฟต์เพื่อลงไปที่ลานจอดรถ ไม่ไปกับเพื่อนเหรอแดดมิเคนขอโทษครับขอโทษเรื่องอะไรเรื่องว่าฉันเป็นพ่อจอมโหดหรือว่าไร้สามัญสำนึกหรือว่าชอบผิดสัญญาดีมิเคลมองหน้าริทที่เรียบเฉยจนไม่รู้ว่าโกรธหรือไม่โกรธเขาเรื่องที่เพื่อนพูดแบบนี้มันน่ากลัวกว่าตอนโดนโกรธอีกจะรอดไหมคฤหาสน์ตระกูลแกลแลนด์ประเทศสหรัฐอเมริกา มิเคนมองรถยนต์คันหรูเคลื่อนเข้ามาจอดเทียบตรงหน้าทางเข้าคฤหาสน์หลังใหญ่นานแล้วสินะที่เขาไม่ได้กลับมาที่นี่ไม่ค่อยเปลี่ยนไปจากปี6ก่อนที่เขาจากไปเท่าไหร่เลยถ้าจะเปลี่ยนก็คงมาการทำสีใหม่ ในหลายๆจุดกับสวนหน้าบ้านที่ถูกตกแต่งใหม่ มิเคลเดินลงจากรถทันทีที่คนรถมาเปิดประตูให้ก่อนจะเดินตามร่างสูงที่ไม่พูดไม่จะเดินเข้าไปภายในบ้านยินดีต้อนรับกลับครับนายท่านคุณชายเสียงหัวหน้าพ่อบ้านเก่าแก่ผู้ทักทายเจ้านายทั้งสองคน ปู่เกลสบายดีนะครับ มิเคลยิ้มกว้างทักทายคนสูงวัยกว่า เมื่อก่อนปู่เกลชอบเอาขนมชอบที่โดนพ่อบุญธรรมบอกว่า ห้ามกินแอบเอามาให้เขาตลอด ผมสบายดีครับขอบคุณคุณชายที่เป็นห่วงคุณชายจะพักผ่อนเลยหรือว่าจะรับประทานอาหารก่อนดีครับผมขอนอนก่อนแล้วกันนะครับเมื่อยังไงก็ไม่รู้มิเคลบิดตัวไปมาเพื่อคลายความเมื่อยล้าลุงเกลให้คนเตรียมกาแฟกับของว่างไปวางไว้ที่ห้องทำงานให้หน่อยนะเสียงฤทธิ์พูดขึ้นครับนายท่านแล้วก็พามิเคนไปดูห้องตัวเองด้วยล่ะ ฤทธิ์สั่งเสร็จก็เดินไปที่ห้องทำงานของตัวเองทันทีโดยไม่หันไปสนใจคนตัวเล็กที่มองตามเลยแม้แต่น้อย คุณชายเชิญครับ ส่วนพวกเธอเตรียมของว่างกับกาแฟไปให้นายท่านด้วย หัวหน้าพ่อบ้านหันไปสั่งเมธก่อนจะเดินนำมิเคลไปที่ห้องของตัวเองมิเคลเดินเข้าห้องที่คุ้นเคยทันทีพอพ่อบ้านเปิดให้ด้านในห้องทุกอย่างยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแม้แต่น้อยคุณชายอยากปรับเปลี่ยนอะไรไหมครับพอดีนายท่านให้จัดห้องไว้ให้คุณชายแต่ผมไม่รู้ว่าคุณชายชอบแบบไหนเลยจัดไว้ให้เหมือนเดิมไปก่อน แบบนี้ดีแล้วครับขอบปูลุงเกลมากนะครับ หากชอบนิยายวายสนุกๆฟังทุกวันแบบนี้กด Subscribe กดติดตามแล้วแชร์ไว้ได้เลยครับ ท่านผู้ฟังสามารถคอมเมนต์ติชมได้นะครับ แอดมินจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อความสุขของผู้ฟังครับขอบคุณครับ